สวัสดีครับ นี่คือ Insight News ค่ายตอบแล้วข่าวนี้จริงหรือไม่ ต้นสังกัด G-DRAGON ตอบข่าวลือเรื่อง jisoo BLACKPINK เตรียมมาเซ็นสัญญาด้วย เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวลือว่า Galaxy Corporation ต้นสังกัดป้ายแดงของ G-DRAGON ได้ลงนามในสัญญาพิเศษกับ jisoo BLACKPINK สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากมีข่าวว่า YG Entertainment ไม่สามารถทำสัญญาเกี่ยวกับกิจกรรมเดี่ยวกับสมาชิก BLACKPINK IMBC ได้ติดต่อไปยัง Galaxy Corporation เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง พวกเขาปฏิเสธข่าวลือทั้งหมดอย่างเคร่งครัด ทันทีที่เอ่ยชื่อของ jisoo เราได้รับโทรศัพท์มากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่นั้นไม่เป็นความจริง หากมีสิ่งใดทำนองนี้เกิดขึ้น เราจะแจ้งให้คุณทราบ Galaxy Corporation กล่าว อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ